สวัสดีครับกับกายอัพทูมี Channel วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยว กาดนะฮะถือว่าเป็นกาดแบบว่าหรือตลาด ทางเหนือเขาเรียกว่ากาดนะครับเขาเรียกกาดบะพร้าวบะป๊าวบะป๊าวก็คือกาดมะพร้าวเนี่ยแหละครับก็คือตลาดนี้จะอยู่ในสวนมะพร้าวนะครับก็คือจะเป็นลักษณะของการที่แบบว่าเหมือนยกอัมพวามาไว้ที่เชียงใหม่อ่ะนะแล้วก็คือสถานที่ตรงนี้ก็อยู่ไม่ได้ไกลเลยไม่ได้ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่เลยนะครับอยู่ที่ตำบลฟ้าฮ่ามนะครับมาทางถ้ามาทางเส้นซุปเปอร์นะเห็นโรงพยาบาลเทพปัญญาแล้วขับรถเลี้ยวเข้ามาวิ่งผ่านโรงพยาบาลเทพปัญญามานะแล้วก็ยังไม่ถึงกาดลมโชคนะครับพอเห็นเสาไฟแรงสูงอ่ะแล้วก็ ปั๊มน้ำมันคาเทคแล้วมันจะมีซอยเลี้ยวเข้ามาเลี้ยวเข้ามาเลยครับหรือถ้าไม่แน่ใจเดี๋ยวจะทิ้ง แผนที่ไว้ให้ใต้คลิปก็แล้วกันเนาะแล้วก็ ที่สำคัญดูนี่ อันนี้เขาเปิด กาดบะป๊าวเนี่ยเขาเปิดมาได้พักใหญ่ๆแล้วล่ะตั้งแต่เท่าที่รู้มาเหมือนประมาณเปิดมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วก็ปิดไปช่วงหนึ่งที่ว่าโควิดระบาดแล้วนี้เขาก็กลับมาเปิดนะครับแต่วันนี้เรามาแต่เช้านิดนึงร้านอาจจะยังมาไม่ครบนะครับแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันจ้าไป ลืมบอกไปว่าช่วงนี้ไม่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนหรือไปไหนใส่หน้ากากกันด้วยนะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดจ้าไป ตอนนี้คือยังมาไม่เต็มกันเนาะ
ยังมาไม่เต็มครับ
โอเค
แต่ว่าโซนอัมพวาเราเปิดทุกวันนะครับ
โอเค
ถึง6 โมงเย็นเลย ครับแล้วก็ร้านเราก็จะมีเบเกอรี่ด้วยนะครับ
ได้ได้ ครับผม
แวะมาอุดหนุนได้แล้วก็ร้านค้าหลากหลายเลยครับ
ครับ
ทั้งอาหารทั้งเครื่องดื่มเลยครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ
นี่เขามี พิซซ่าเวียดนามด้วยนะฮะนี่ ว้าวก็ อะไรที่อร่อยอะครับมันมีส่วนใหญ่โดยปกติ
หมูสับอะครับ
เอาหมูสับโดยปกติเขาจะใส่หมูสับเนาะหมูสับไส้กรอก
ครับ ครับ
แล้วก็
คือหมูสับหรือว่าไก่สับ
ตัวนี้เอาเบคอน
เบคอนครับ
โอเคครับ
ชื่อคุณ
ชื่อกายครับ
ใจรอแป๊บเดียวนะคะฮะ
ได้ครับเดี๋ยวแป๊บนึง
แมงวันนี่ดุนะ
ครับผม
ต้องทานร้อนๆนะ มันจะกรอบ
บรรยากาศก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นบรรยากาศในสวนมะพร้าวเหมือนแบบว่าอยู่ใน อยู่ที่อัมพวาเลยอะนะดูบรรยากาศดีมากแบบว่าอยู่ในสวนมะพร้าวแล้วก็ แล้วที่สำคัญก็ยังมีพวกร้านค้าต่างๆที่อยู่ด้านข้างด้านหน้านู่นอีกนะครับสามารถ เวลาเรามาเดินเที่ยวหรือแบบว่า ร้อนๆอ่ะมาเดินเที่ยวในสวนก็ถือว่าเป็น feel ที่แบบว่าสบายๆเนาะแล้วก็ถ้าหิวก็เดินซื้อ ของมานั่งกินในสวนมะพร้าวก็ได้นะเก๋มากๆนะฮะ แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศของ กาดบะป๊าวนะครับหรือกาดมะพร้าวที่ทางคนเหนือเขาจะเรียกว่าบะป๊าวนะครับก็เพื่อนๆสามารถมาเที่ยวกันได้นะครับก็คือเขาจะเปิด ทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ช่วงเช้านะครับก็คือเปิด ตอนเช้าถึงตอนบ่ายนะครับ8 โมงเช้าถึงประมาณสักประมาณบ่าย 2 โมง นะครับแล้วก็ในส่วนของ ในส่วนของอัมพวาเนี่ยเขาจะเปิดทุกวันนะครับแต่เพียงแต่ว่าในส่วนของที่เป็นกาดนัดอ่ะเขาจะเปิดช่วง วันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็ตอนช่วงเช้าของก็จะเยอะนะครับแล้วก็ยังไง ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆมาจากต่างจังหวัดนะครับ ก็มาไม่ยากนะครับ อยู่ถ้าวิ่งมาเส้นซูเปอร์เห็น โรงพยาบาลเทพปัญญาเข้ามาอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วนะครับ แล้วก็ยังไงท้ายนี้ฝากช่วย กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่กายด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยเวลา พี่กายพาไปเที่ยวที่ไหน หรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน ส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ